Altis เข้าใหม่ครับคันนี้ครับยังไม่ปรับสภาพนะครับกับราคาผ่อนครับสบายๆครับฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 บาทนะครับกับคันนี้ครับ Toyota Corolla Altis ครับ 1.6G ครับปี 2018 นะครับมาพร้อมกับงานสีขาวมุกครับเดิมๆสวยๆนะครับในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับเบนซินครับของตัว Duo VTI ขนาด 1.6 ลิตรครับรหัสเครื่องครับ 1ZR FBE นะครับพร้อมขุมกำลังแรงม้าครับอยู่ที่ 125 แรงม้านะครับ ไลท์ของตัวด้านหน้านะครับได้เป็นไฟ multi-reflector นะครับพร้อมกับไฟ daytime ของตัว LED นะครับ4หลอดเรียงด้านหน้าให้แล้วนะครับก็จะด้านหน้าสภาพเดิมๆสวยๆนะครับ ลายของตัวด้านข้างนะครับมาพร้อมกับแม็กอลอยเดิมๆนะครับ16 นิ้วจากโรงงานนะครับได้งานเบรกดิสทั้ง 4 ล้อพร้อมกับยางปีใหม่ครับของตัว Bridgestone ปี 2022 นะครับเส้นสายงานด้านข้างเดิมๆนะครับกระจกมองข้างเป็นงานปรับพับไฟฟ้าครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับ อาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับพอรถคันนี้เพิ่งเข้ามาครับยังไม่ปรับสภาพนะครับแต่ไม่มีการชนโครงสร้างนะครับพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักครับมาพร้อมกับงานไฟท้ายนะครับที่เป็นงานไฟของตัว LED Light Guiding แล้วนะครับในส่วนของตัวภายในนะครับคันนี้ได้เป็นงานเบาะหนังนะครับ สีเบจครับเบาะแท้ๆเดิมจากโรงงานนะครับมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับให้ดูโครงสร้างนะครับ รอยเป็นอาร์คกลมๆนะครับเดิมๆไม่มีการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำนะครับถ้าลูกค้านะครับท่านใดนะครับกำลังมองหาครับ Corolla Altis ครับผ่อนสบายเริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทกับคันนี้ครับเดี๋ยวผมทำการรีวิวดูให้ละเอียดครับไปชมกัน สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่รับชมนะครับกับทางช่องเม้งเพชรยนต์และอัลติสมือ2นะครับช่องที่เป็นศูนย์รวมของตัวรถอัลติสครับคัดเกรดคุณภาพสภาพเดิมสวยๆนะครับด้านหน้านะครับวันนี้เรามีรถอัลติสครับเข้าใหม่ครับ1คันนะครับได้ปีใหม่ๆผ่อนสบายๆครับฟรีดาวน์ครับจัดยอดได้เต็มเลยผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทนะครับกับ Toyota Corolla Altis ครับ 1.6G นะครับปี 2018 นะครับพอพร้อมกับงานสีขาวมุกแล้วนะครับกับราคารถครับอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับคันนี้ครับจัดยอดได้เต็มเลยฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,700 เท่านั้นนะครับดอกเบี้ยของเราครับเริ่มต้นนะครับ4ปี 2.79 นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุดครับ7ปี84งวดครับดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.79 นะครับเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์นะครับตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทครับแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์นะครับให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับ คิดตามระยะทางครับเบื้องต้นเราแถมฟรีครับบริการดูสมาร์ทฉุกเฉินให้อีก1ปีนะครับ ในส่วนของคันนี้ครับเป็นรุ่นของตัวปี 18 แล้วนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ของตัวครับ Duo VTI เบนซินขนาด 1.6 ลิตรครับรหัสเครื่อง 1ZR FBE นะครับพร้อมขุมกำลังม้าครับอยู่ที่ 125 แรงม้านะครับลายของตัวรถครับสภาพเดิมๆนะครับผ่อนสบายครับเริ่มต้นเพียงแค่ 6,700 เท่านั้นนะครับ ก่อนเริ่มนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามนะครับและรับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถอาทิตย์เบอร์2เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยครับคันนี้ มาพร้อมกับงานโคมไฟนะครับที่เป็นงานไฟ multi-reflector นะครับรุ่นของตัวปี 18 นะครับจะได้กระจังด้านหน้านะครับที่เป็นปีกนกนะครับโครเมียมนะครับมีไฟ daytime ของตัว LED 4 ดอทเรียงด้านหน้าแล้วนะครับตัดในงานกระจังด้านหน้านะครับสีโครเมียมโลโก้โตโยต้าครับยังอยู่ชัดเจนนะครับไฟฝั่งขวานะครับ สภาพใสๆเลยนะครับเดี๋ยวผมทำการขัดริ้วรอยของตรงงานโคมให้ลูกค้าก่อนปล่อยนะครับ กระจังด้านหน้าสภาพเดิมๆสวยๆมาพร้อมกับงานสีขาวมุกครับและเลขทะเบียนของตัว7กไก่ลลิง3643นะครับของกรุงเทพมหานครนะครับให้ดูรายละเอียดของตัวงานฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงไม่มีริ้วรอยของรอยของการครับชนโครงสร้างนะครับอาจจะมีสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะครับของการใช้งานของตัวรถมือสองนะครับแต่ให้ดูสามเหลี่ยม curve ของตัวงานฝากระโปรงเลย งาน body เดิมๆนะครับสวยๆทั้งสองฝั่งนะครับรถของเราเพชรยนต์ทุกคันนะครับ warranty โครงสร้างนะครับถ้าลูกค้ารับรถไปจะรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับทางเราครับรับซื้อคืนครับ 100% นะครับเรามีทีมงานครับตรวจสอบดูแลครับมากกว่า 274 จุดนะครับ รายละเอียดตรงด้านข้างครับก็จะด้านข้างแต่ชิดติดเหมือนเดิมนะครับ แม็กอลลอยด้านข้างมาพร้อมกับงานเบรกติดทั้ง4ล้อแม็กอลลอย16 นิ้วเดิมนะครับจากโรงงานได้งานสี two-tone ปัดเงาด้านนอกนะครับมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับปีใหม่นะครับปี 2022 นะครับ สัปดาห์ที่ 24 นะครับของตัวการผลิตนะครับซีรียางมาพร้อมกับหน้ากว้างนะครับ 205 ความหนานะครับอยู่ที่ 55 นะครับเป็นยางรัศมีของตัวยาง R16 นะครับสภาพมายางเดิมๆนะครับปีใหม่ๆความลึกตัวหลักยางยังสามารถใช้งานได้อยู่ยาวนะครับ ให้ดูโช้คด้านหน้านะครับ โช้คแห้งๆเดิมๆ mark สีแต้มสีนะครับ ให้ดูนะครับ detail ของตัวโช้ค mark สีแต้มสีอยู่เหมือนเดิมนะครับอาจจะมีคราบเศษฝุ่นรถคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับผมมาทำการรีวิวให้ดูก่อนนะครับก่อนส่งมอบผมทำการทำสปาชำระล้างช่วงล่าง refurb ภายในล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่นะครับให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบโลโก้หรือแบชของตัว Duo VTI ด้านข้างครับมีให้กระจกมองข้างเป็นงานสีขาวเดียวตัวกับตัวรถนะครับกระจกพับเป็นงานปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างแล้วนะครับกระจกด้านหน้านะครับได้กระจกแท้ๆครับเดิมๆนะครับ จากโรงงาน ภาษีพรบคันนี้ครับหมดวันที่15 สิงหาคม 2567 ครับปีหน้าแล้ว ลายของตัวงานฟิล์มครับด้านหน้าติดมา 40% รอบคันให้แล้วนะครับแต่ลูกค้าต้องการติดงานฟิล์มเป็น 60% หรือ 80% ครับตรงนี้สามารถ request บอกทางเซลล์ได้ครับผมเซเมงครับยินดีให้บริการนะครับงานเส้นสายงานด้านข้างครับให้ดูนะครับอาจจะมีเล็กน้อยครับริ้วรอยรถคันนี้นะครับเดี๋ยวผมทำการขัดงานริ้วรอยของตรงงานสีครับด้านข้างนะครับปัดริ้วรอยครับคันนี้จะได้รถที่ใหม่ๆสวยๆเลยนะครับกระจกด้านข้างครับแท้ๆเดิมนะครับมีระบบของตัวป้องกันนิรภัยนะครับบานบุคคลที่ขับแล้วก็บุคคลที่นั่งด้านข้างแล้ว งานกันศาสตร์เดี๋ยวผมทำการติดตั้งแถมให้ประตูทั้ง 4 บานนะครับด้ามจับงานประตูครับตัดด้วยงานขอบนะครับที่เป็นงานโครเมียมแล้วนะครับ ภายในมาพร้อมกับงานครับเบาะหนังสีเบจนะครับ สภาพเบาะนะครับเดี๋ยวผมทำการนะครับ เสริมงานเบาะให้นะครับ แล้วก็ทำการครับเก็บงานรายละเอียดของตรงงานเบาะตรงนี้ให้นะครับ ด้านในเป็นงานครับสี two-tone นะครับ ตัดด้วยงานสีเบจกับสีดำนะครับ แผงประตูด้านข้างนะครับ เป็นงานสีเบจเช่นกัน มีวัสดุ soft touch ให้เรียบร้อยแล้วที่วางขวดน้ำแก้วน้ำพร้อมงาน tweeter ครับด้านหน้าแผงประตูทั้งสองฝั่ง ให้ดูโครงสร้างก่อนของตัวงานแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้าย หัวน็อตครับไม่มีรอยขยับหรือการครับขันของตัวงานชุดประแจนะครับ ดูได้จากเหลี่ยมสันของตัวหัวน็อตเดิมๆนะครับสวยๆครับ รอยโครงสร้างเม็ดอาร์คกลมๆครับเดิมๆนะครับ ลูกค้าทุกอาชีพนะครับ สามารถออกรถได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นครับพนักงานบริษัทนะครับข้าราชการนะครับข้าราชการเกษียณนะครับ ค้าขายนะครับเกษตรกรนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถออกรถได้นะครับคันนี้ครับจัดยอดได้เต็มเลยครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,700 เท่านั้นนะครับ ในส่วนตัวดอกเบี้ยนะครับคันนี้นะครับอยู่ที่ครับ4ปี 2.79 นะครับผ่อนได้สูงสุดครับ7ปี 84 งวดครับ7ปีอยู่ที่ 4.79 นะครับถ้าลูกค้าเครดิตดีครับคันนี้นะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษเลยครับฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,700 เท่านั้น แผงประตูด้านข้างนะครับให้ดูนะครับตะเข็บซิลิโคนนะครับเดิมๆนะครับน้องการจิกให้ดูเลยครับ ตะเข็บซิลิโคนนะครับเป็นจิกเข้าเหมือนเดิมนะครับ งานแผงประตูเม็ดอาร์คกลมๆนะครับเดิมๆไม่มีรอยการชนโครงสร้างมีความจมน้ำนะครับเล่นของเราไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ ลูกยางขอบประตู ยังสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับ งานโครงสร้างของตรงงานด้านข้างนะครับ ให้ดูเลย เม็ดอาร์คกลมๆนะครับ เดิมๆนะครับ งานเสาบี หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ อาจจะมีคราบเศษฝุ่นนะครับ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมทำการชำระล้างทำสปานะครับ เก็บริ้วรอยของตรงงานรายละเอียดของตรงงานตรงนี้ให้ลูกค้าก่อนปล่อยนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับคันนี้ครับ มาพร้อมกับเลขตัวถังนะครับ MR 053ลงท้ายด้วย 87814 นะครับ ของตัวปี 18 ผลิตที่ประเทศไทยแล้วนะครับ รายละเอียดของตรงงานบอดี้ด้านข้างแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับ งานสีขาวมุกใสๆนะครับริ้วรอยไม่ต้องกลัวครับจะผมทำการขัดงานริ้วรอยตรงนี้เก็บรายละเอียดของตรงงานให้ลูกค้าก่อนปล่อยอยู่แล้ว ด้านหลังครับได้งานครับเบาะสีเบจเช่นกันนะครับ เบาะสภาพเดิมนะครับ เดี๋ยวผมทำการ เปลี่ยนงานเบาะตรงนี้แก้ไขครับ แล้วขัดทำสปาในส่วนตรงงานเบาะนะครับ หมอนรองคอมีให้ 3 จุดพร้อมกับงานสาย safety belt 3จุดเช่นกัน รองรับของตัว ISOFIX ให้ 2 ตำแหน่งแล้ว ปอจิโจ้ด้านหน้านะครับ มีให้ครับเบาะบุคคลด้านข้าง มีพอร์ตของตัว USB ครับขนาด 2.1 แอมป์ให้ 2 พอร์ตนะครับ งาน headroom เดิมๆนะครับสวยๆเลยพร้อมงานไฟคอนโซลตรงกลาง ที่จับแขนนะครับของตัวบุคคลที่ด้านหลังครับ มีให้ดูโครงสร้างงานเสาบีฝั่งซ้าย สภาพเดิมๆนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับ รอยเป็นอาร์ค กลมๆนะครับเดิมๆไม่มีการเชื่อมต่อการตัดต่อการชนโครงสร้างของตรงงานด้านข้างนะครับ ด้านบนด้านข้างนะครับ มีครีบของตัว robot อยู่นะครับนี้ สภาพเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆงานเสาซี body สีเดิมๆนะครับแผงตัวด้านหลังนะครับสภาพสวยๆเลยพลาสติกไม่มีริ้วรอยนะครับมีปุ่มล็อกเด็กให้พร้อมนะครับไม่สามารถเปิดจากภายในได้แต่เข็บซิลิโคนนะครับเดิมๆลูกยางขอบประตูเดิมๆงานแบกด้านหลัง สภาพเดิมๆสวยๆนะครับเดี๋ยวผมทำการเก็บริ้วรอยของตรงงานแบกให้ลูกค้าก่อนปล่อยอยู่นะครับ ด้านหลังเป็นงานเบรกที่เช่นกันนะครับมาพร้อมยาง Bridgestone ครับปี 2022 ทั้ง 4 ล้อแล้วนะครับความลึกจกยางยังสามารถใช้งานได้เกี่ยวยาวนะครับ ในส่วนของคันนี้ครับรองรับน้ำมันครับที่เป็นแก๊สโซฮอล์ครับ 9195 ครับรองรับของตัว E85 ให้แล้วนะครับงานไฟท้ายนะครับได้เป็นงานของตัวไฟ LED ของตัว light guiding ให้แล้วงานฝาท้ายตัดด้วยงานโครเมียมนะครับโลโก้ครับมีให้พร้อมนะครับพร้อมกดโลเครื่องยนต์ครับของตัว Dual VTI ขนาด 1.6 ตัวรุ่น G ให้แล้วนะครับ ในส่วนของตัวงานด้านล่างครับมีไฟทับทิมให้ 2 จุดนะครับพร้อมกับงานไฟเบรกครับดวงที่ 3 ของตรงงานหลังกระจกให้แล้วกระจกแท้ๆครับเดิมๆจากโรงงานนะครับลวดฉนวนไร้ฝ้ามีให้นะครับงานด้านท้ายนะครับให้ดู ริ้วรอยงานด้านท้ายนะครับสภาพเดิมตะเข็บซิลิโคนเดิมๆนะครับ แต่ฝั่งซ้ายนะครับผมบอกเลยอาจจะมีการถอดมาบ้างนะครับเพื่อเก็บริ้วรอยของตรงงานฝา ด้านท้ายนะครับแต่ของเรานะครับให้ดูเลยตะเข็บซิลิโคนนะครับเดิมๆผมยังทำการจิกเข้าอยู่ปกตินะครับ งานฝาท้ายเก็บริ้วรอยมานะครับไม่มีการชนโครงสร้างงานไฟท้ายแท้เดิมของตัวไทโคอิโตะแล้ว รอยร่องน้ำเดิมๆนะครับ งานไฟท้ายของตัวไทโคอิโตะเดิมๆนะครับงานด้านในสามารถเก็บของสัมภาระกระเป๋าเดินทางได้ 2-3 ใบเลยนะครับในส่วนของล้ออะไหล่มีให้ชุดประแจแม่แรงดูได้จาก detail ของตรงงานท้ายนะครับสีทางมะพร้าวเดิมๆนะครับ ล้อเป็นอาร์คกลมๆเดิมๆนะครับ ไม่มีริ้วรอยของการชนโครงสร้างนะครับของตรงงานด้านท้ายนะครับ ซีลทางมะพร้าวด้านซ้ายสวยๆเลย ด้านบนนะครับให้ดูรอยเม็ดอาร์คกลมๆนะครับเดิมๆนะครับไฟคอนโซลห้องฝาท้ายครับมีให้นะครับ ไม่มีรอยของการชนโครงสร้างของตรงงานด้านหลังนะครับ ในส่วนของตัวฝั่งขวานะครับคันนี้ให้ดูนะครับ งาน body บางๆเดิมๆนะครับ แผงตัวด้านหลังฝั่งขวา ครับเสาบี หัวน็อตครับเหลี่ยมคมๆนะครับเดิมๆนะครับ โครงสร้าง เป็นอาร์ค parking กลมๆเดิมๆนะครับทางด้านบน ด้านข้างครีบ robot ยังอยู่นะครับ สีครีบ robot ยังอยู่ชัดเจนนะครับ ในส่วนของแผงประตูด้านหน้าครับมีปุ่มของตัว Smart Entry ให้แล้วนะครับบานบุคคลที่ขับนะครับกระจกสีบานผมเช็คให้แล้วจกแท้เดิมโรงงานนะครับ เส้นสายงานด้านข้างนะครับมีริ้วรอยเล็กน้อยเดี๋ยวผมทำการเก็บริ้วรอยให้นะครับแม็กด้านหน้าสวยๆเลยคันนี้ครับ แทบจะไม่มีริ้วรอยนะครับเดี๋ยวผมถ้ามีริ้วรอยนะครับปีฟุตบาทเดี๋ยวผมทำการเก็บริ้วรอยของตรงงานแม็กให้ ความลึกจากยางสามารถใช้งานได้ยางปี 22 โช้คแห้งๆเดิมๆนะครับ จากโรงงานซุ้มล้อพลาสติกครับการยึดติดของตัวหมุดยังเป็นเหมือนเดิมนะครับต่อมานะครับในส่วนของตัวงานภายในครับคันนี้ เบาะครับของบุคคลขับนะครับเป็นเบาะครับเป็นนวลครับ6ทิศทางนะครับพร้อมกับกระจกมองข้างเป็นปรับพับไฟฟ้าแล้วนะครับพร้อมกับปุ่มของตัว push start เลย engine start stop ให้แล้วนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ3ก้านนะครับเดิมๆสวยๆนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ครับของตัว Duo VTI ขนาด 1.6 ลิตรครับขุมกำลังแรงม้าครับอยู่ที่ 125 แรงม้า กับเลขไมล์ของการใช้งานครับคันนี้อยู่ที่ 180,000 นะครับถือว่านะครับเฉลี่ยของการใช้งานปกติครับ ในส่วนของรายละเอียดครับคันนี้นะครับคอนโซลด้านหน้าขึ้นรูปด้วยงานครับหมุนนุ่มนะครับตัดด้วยงานคอนโซลนะครับสี two-tone นะครับ ขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์คันนี้นะครับ เครื่องยนต์รอบเครื่องยังเดินนิ่งๆปกตินะครับ มาพร้อมกับเลขไมล์ครับอยู่ที่ 180,000 นะครับ มาพร้อมกับเครื่องเล่นของตัว CD 2 ดินให้แล้วนะครับแอร์ใช้งานได้ง่ายๆเลยแอร์ manual มาพร้อมกับ พอร์ตของตัว Power ครับ 12 โวลต์ 120 วัตต์พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติที่เป็น CVT 7 Speed นะครับมีปุ่ม shift lock ให้พร้อม เบรกมือนะครับมีให้งานกุญแจนะครับคันนี้ครับ มีให้1ดอกนะครับแต่ถ้ามีเข้ามาผมจะส่งตามนะครับเพราะรถแต่ละคันเป็นรถที่เรานำเข้ามานะครับอาจจะมีบางคันนะครับที่มี1ดอกบางคันที่มี2ดอกนะครับถ้ามีผมจะทำการแจ้งทางลูกค้าให้นะครับแต่ณปัจจุบันนะครับมีให้1ดอกนะครับ ที่ใส่ขวดน้ำแก้วน้ำครับตรงกลางมีให้เบรกหนึ่งมือใช้งานได้ปกติเลยงาน U-box ตรงกลางครับมีให้ที่พักแขนมีให้นะครับ เกชักนะครับด้านข้างมีให้มีระบบของตัวครับป้องกันความปลอดภัยแอร์แบ็กให้7จุดนะครับคันนี้มีให้รอบคันเลย ในส่วนของตัวคันนี้ครับมีการเข้าเช็คถ่ายเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับคันนี้มีการเปลี่ยนเข้าถ่ายน้ำมันเครื่องครับเดือน8ปี66ตอนที่นะครับ ใช้งานอีกทีเปลี่ยนเมื่อตอน 183,000 โลเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนให้นะครับคันนี้ อีกหนึ่งรอบก่อนปล่อยนะครับ คู่มือการใช้งานมีให้นะครับคู่มือของตัวการรับประกันคุณภาพนะครับมีให้พร้อมนะครับในส่วนตัวคู่มือการใช้งาน ลายตัวแผงบันไดด้านข้างนะครับมีกระจกให้พร้อมกับไฟคอนโซลนะครับ ตรงกลางมีไฟส่องด้านหน้าให้2จุดกระจกมองหลังเป็นตัดแสงนะครับ manual แผงบันไดบานบุคคลที่ขับมีกระจกให้เหมือนกันพร้อมกับไฟด้านหน้านะครับ มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับสำหรับท่านผู้หญิงนะครับที่ต้องการแต่งหน้าในตรงนี้สามารถแต่งหน้าได้เลยนะครับ ทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นบุคคลด้านข้างหรือก็ด้านหลังนะครับ ในส่วนของคันนี้ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถครับ เข้ามาดูรถและทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับหรือสามารถโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์กันทางผมได้เลยนะครับเซลเม้งนะครับที่เบอร์064นะครับ146ครับ6023นะครับหรือ add ไลน์หาผมเบอร์นี้ได้นะครับลูกค้าเครดิตดีครับคันนี้ฟรีดาวน์ครับจ่ายยอดได้เต็มเลยครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,700 เท่านั้นนะครับดอกเบี้ยของเราเริ่มต้น4ปี 2.79 ครับ7ปี 4.9 ครับ เรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์นะครับตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทครับแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับเราแถมฟรีครับบริการดิวสมาร์ทครับฉุกเฉินให้ลูกค้าอีก1ปีนะครับเดี๋ยวเราพามาชมนะครับและดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องในรถกันครับ มาต่อกันครับคันนี้ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับเบนซินของตัว Duo VTI ขนาด 1.6 ลิตรครับรหัสเครื่อง 1ZRFBE ครับพร้อมขุมกำลังแรงม้าครับอยู่ที่ 125 แรงม้านะครับคันนี้รองรับน้ำมันครับที่เป็นแก๊สโซฮอล์ครับ 9195 E85 ครับตรงนี้รองรับเติมได้นะครับ รายละเอียดของตัวเครื่องยนต์นะครับฝาครอบเครื่องมีให้นะครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องหรือการดัดแปลงในส่วนของงานเครื่องยนต์นะครับรถไม่เคยมีประวัติของการติดแก๊สมาครับคันนี้ ให้ดูนะครับคันนี้เรายังไม่ทำการปรับสภาพนะครับอาจจะมีคราบเศษฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะครับก่อน ส่งมอบนะครับผมทำการล้างห้องเครื่องครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบนะครับ ให้ดู detail ของตัวงานเครื่องยนต์นะครับ รอบเครื่องเดินนิ่งๆปกตินะครับ mark สีแต้มสีด้านในอยู่ครบเหมือนเดิมชัดเจนนะครับฝาครอบเครื่องมีให้นะครับให้ดู detail ของตัวงานฝากระโปรงเลย ฝากระโปรงอาจจะมีการถอดฝากระโปรงมาบ้างนะครับคันนี้ผมบอกเลยมีถอดมาเพื่อขัดริ้นรอยของตัวงานฝากระโปรงนะครับเป็นปกติของการใช้งานของตัวรถมือสองนะครับต้องมีการเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ให้ดูตะเข็บซิลิโคนด้านข้าง งานเดิมๆนะครับผมยังจิกเข้าเหมือนเดิมปกตินะครับ อาจจะมีคราบเศษฝุ่นนะครับเดี๋ยวผมทำการชำระล้างทำสปาครับคันนี้ออกมาสวยๆแน่นอนนะครับรูเจาะกลมคมสวยๆนะครับด้านหน้าสติ๊กเกอร์มก.อยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังยังอยู่นะครับ ส่วนความร้อนมีให้ดู detail ของตัวงานฝากระโปรงนะครับ ไม่มีริ้วรอยของการชนฝากระโปรงด้านหน้านะครับรูเจาะกลมคมเดิมๆตะเข็บซิลิโคน เดิมๆนะครับยังจิกเข้าอยู่เหมือนเดิมปกตินะครับตะเข็บซิลิโคนเดิมๆงานฝั่งขวาสติ๊กเกอร์ยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับอาจจะมีการถอดบ้างฝากระโปรงฝากระโปรงนะครับหัวน็อตมีการขยับบ้างนะครับดูได้จาก detail ข้างในหัวน็อตไม่มีรอยขยับ เบ้าโช้ครอยเป็นอาร์คเดิมๆนะครับระบบชุดเบรก ABS ครับมีให้แก้มฝั่งขวา 3R อยู่ชัดเจนรูเกาะรูเจาะกลมคมสวยๆโทษทีนะครับ ด้านหน้าของตัวคานนะครับน็อตไม่มีขยับหม้อน้ำเดิมๆนะครับ ฝั่งซ้ายให้ดูรูเจาะกลมคมสวยๆเดิมๆนะครับ 3L ยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมเบ้าโช้คฝั่งซ้ายเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆสวยๆครับอันนี้แบตเตอรี่ครับคันนี้เป็นของโยซ่านะครับเดี๋ยวผมทำการเช็คค่า CCA ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบนะครับถ้าค่า CCA ไม่ถึงมาตรฐานนะครับหรือแบตเตอรี่เกิน 6 เดือนผมทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับ เราดูแลหลังการขายครับ30 วันครับเกี่ยวระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าและแบตเตอรี่นะครับถ้าลูกค้ามีปัญหาสามารถเข้ามาแก้ไขได้ครับที่บริษัทไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับหรือกำลังมองหารถเก๋งผ่อนสบายครับเริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 บาทครับคันนี้ครับกับ Toyota Corolla Altis 1.6G ครับปี 2018 ครับมาพร้อมงานสีขาวมุกเดิมๆสวยๆครับกับเลขไมล์ครับอยู่ที่ 180,000 โลนะครับกับราคารถกับอยู่ที่ 99,000 บาทนะครับทุกอาชีพของลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะครับพนักงานบริษัทครับค้าขายนะครับเกษตรกรนะครับ ตรงนี้ครับขออยู่งาน 1 ปีนะครับคันนี้หรือเกษตรกรครับมีเล่มเขียวนะครับ ตรงนี้สามารถเราลดได้นะครับดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ครับ4 ปี 2.79 ครับสามารถผ่อนได้สูงสุดครับ7 ปี 84 งวดครับ7 ปีอยู่ที่ 4.79 นะครับ เรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารนะครับไฟแนนซ์นะครับตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารนะครับที่บริษัท แล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับเราแถมฟรีครับบริการดูสมาร์ทฉุกเฉินให้ลูกค้าอีก 1 ปีนะครับ ฝากกันด้วยครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามนะครับและรับชมกับทางช่องเม้งพยนต์และอัลติสมือสองนะครับ EP หน้านะครับเรามีรถอัลติสคัดเกรดคัดคุณภาพสภาพเนินสวยนะครับเราจะมานำเสนอให้ทางลูกค้านะครับ วันนี้ทางเม้งพยนต์ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ